ตอนที่บอกเพื่อนๆว่าจะทำลูกโป่งทุกคนแบบมองบนใส่อะทุกอาชีพมันเหมือนแบบสามารถสร้างรายได้หมดอะคือเหมือนตอนยูทำลิปอะยูฝากถึงหลายๆคน
สวัสดีค่ะบีเบลค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาทำคลิปที่มีสาระ ก็เป็นคลิปที่ตั้งใจจะให้มีสาระ แต่ว่าจะมีหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็สาระกับทุกคนนะคะ ซึ่งเบลก็ชอบอะไรแบบนี้มากๆนะคะ นั่นคือวันนี้นะคะเบลอ่ะจะไปพูดคุยสัมภาษณ์นะคะ วัยรุ่นที่แบบว่าเขาแบบเริ่มทำงานตั้งแต่แบบอายุยังน้อย แล้วบางคนเขาก็แบบมีธุรกิจแบบเสริมสร้างแบบทำธุรกิจขึ้นมา แล้วก็แบบค่อนข้างไปได้สวยนะคะ ก็วันนี้นะคะเบลก็จะมาเริ่มจากคนใกล้ตัวของเบลก่อนเลยนะคะ ซึ่งเป็นเด็กที่เบลค่อนข้างรู้สึกภูมิใจนะคะ ตั้งแต่แบบรู้จักกันมานะคะ นั่นก็คือน้องยูนะคะ ก็เป็นเพื่อนของเบลเองนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ก็คือยูมีธุรกิจลูกโป่งนะคะถ้าเห็นจากในคลิปของเบลนะก็คือเหมือนเป็นผู้สนับสนุนหลักของทางช่องบีเบลไปแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเบลก็จะไปพูดคุยว่าแบบว่าแบบมันเริ่มยังไงทำยังไงทำไมถึงเป็นร้านลูกโป่งและทำไมเป็นธุรกิจนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเบลคิดว่ามันก็อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนที่เป็นวัยรุ่นที่แบบคิดจะอยากทำงานนะคะ โอเคเดี๋ยวเราขับรถไปเจอน้องยูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กับน้องยูอีกแล้วนะคะ มีคนขอให้ถ่ายคลิปกับน้องยูมาก เราก็เลยอยากทำคลิปที่แบบดูมีสาระให้คนดูบ้างนะคะ ทุกคน
ดูมีสาระเช่นข้าวไข่เจียวข้าวไข่เจียว
เช่น
ข้าวไข่เจียว
สาระตรงไหนวะ
ทำอาหารไง
คือแบบว่าทุกคนอะอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับแบบงานใช่ปะแต่เบลพูดของคนอื่นไปแล้วแล้วเบลอะก็เลยอยากจะแบบรู้ของคนอื่นเหมือนกันเหมือนเราก็ไม่ได้รู้ลึกไงแต่วันนี้เบลจะรู้ลึกพร้อมทุกคนนะคะ
อืม แล้วสัมภาษณ์ฉันนี่คือรู้ลึกเหรอวะ
ไม่คือแบบว่าก็เป็นเจ้าของไงต้องสัมภาษณ์เจ้าของไง
อ๋ออ๋อ อ๋อ
อยากรู้ว่าร้าน Balloon Up นี่เกิดจากอะไรคะ
Balloon Up ก็เกิดจากอะไรวะ
เอ้ากูไม่ใช่พวก partner ไม่ใช่หุ้นส่วน
เอาเหรอโอเค อ้าว ก็คือร้านลูกโป่งเนี่ยเกิดจากว่าเราอ่ะชอบลูกโป่งคือชอบซื้อลูกโป่งให้เพื่อนสังเกตว่าแบบงานวันเกิดยูก็ต้องมาจัดลูกโป่งงานวันเกิดเพื่อนก็จะจัดลูกโป่งเพื่อนก็จะมาขอ contact ตลอดว่าลูกโป่งซื้อร้านไหนดีนี่ก็เลยซื้อตลอดเลยรู้สึกว่าลูกโป่งมันแพงก็เลยขายเองเลยจบ
ขายเองใช้เอง
จบ <laughs> แล้ว
<laughs> เอ้ยแต่แบบส่วนใหญ่มันจะเกิดจากสิ่งที่เราอยากได้หรือสิ่งที่เราชอบนะ
อืม
เวลาเราจะเริ่มทำอะไร
ใช่ ค่ะ จริงๆแล้วทุกธุรกิจอ่ะมันเกิดจาก passion เลยเว้ยแบบ
แบบความชอบส่วนตัว
ใช่แล้วมันเป็นเกิดจากสิ่งรอบตัวเราด้วยอย่างเช่นแบบอย่างยูอ่ะคลุกคลีกับการที่แบบชอบจัดปาร์ตี้ชอบเซอร์ไพรส์เพื่อนก็เลยทำอย่างนี้ไง get ปะอย่างบางคนชอบเครื่องสำอางก็ทำเครื่องสำอาง บางคนชอบทำอาหารก็ขายขนม
อืม เออใช่
ใช่ปะล่ะมันทำได้หมดอะคือทุกอาชีพมันเหมือนแบบสามารถสร้างรายได้หมดอะไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยคนทำแบบนี้เยอะแล้วถ้าเราไปทำมันจะแบบคู่แข่งไหมมันไม่เกี่ยวมันขึ้นอยู่ว่าเราต้องทำให้เป็น
อืม
the best แค่นั้นเลย
เออใช่แล้วทำไมถึงตั้งว่า Balloon Up ทำไมวะขำทำไมวะทำไมวะอ๋อ รู้แล้วทำไมบอลลูนอัพ
ทำไม
แฟนเก่ามันชื่อแฟนเก่ามันกับชื่อมันใช่ไหม
โอ๊ย จะไม่พูดแล้วเอามารู้เฉยเลย
อ๋อชื่อแฟนเก่ารวมกัน
เออไม่พ่อฉันเป็นคนตั้งเว้ย
อ๋อ
เพราะฉันอะตอนแรกทำกับแฟนเก่าหุ้นส่วนกันอย่างนี้แล้วเหมือนพ่อก็เลยบอกว่าเนี่ยอยากให้มีชื่อยูกับชื่อพี่เขาด้วยก็เลยเป็น Balloon Up
ก็เลย เออ
รู้เลยนะคะว่าชื่ออะไรพี่เขาฟังอยู่นี่คือ
ตายแล้ว เขาไม่ดูหรอก
เขาไม่ดูหรอก
แล้วเป็นไงธุรกิจลูกโป่ง
ก็เปิดมา2 ปีกว่าแล้วค่ะ
ตอนนี้ถือว่าไปได้สวยไหมคะ
ถามว่าไปได้สวยไหมตอนนี้กลายเป็นแบบอาชีพหลักไปเลยนะแต่ตอนที่เปิดนี่คือเป็นแค่แบบอาชีพรองกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาถึงจุดหนึ่งอ่ะเราทำจนเหมือนแบบจริงจังกับมันมากขึ้นอ่ะมันกลายเป็นอาชีพที่หาเลี้ยงลูกน้องได้หาเลี้ยงตัวเองได้หาเงินส่งค่าเทอมได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องขอเงินพ่อแม่แล้ว
เห็นบอกว่าลูกน้องนี่ซื้อแหวนทองเลยเนี่ย
เออคือช่วงนี้ลูกน้องรวยกว่าอีกงงมาถึงก็คือมีแหวนทองมีสร้อยทองก็คือล่าสุดว่างจนแบบนั่งเลี้ยงปลาแล้วกูก็งง
แล้ว
คือเวลาเลี้ยงลูกน้องอ่ะหรือเรามีแบบเขาเรียกนะผู้ช่วยอ่ะเราต้องเลี้ยงเขาให้สบายแต่ว่าก็ไม่ใช่แบบปล่อยปละละเลยแต่ก็ไม่ใช่แบบไปนั่งกดดันว่าแบบทำงานเสร็จหรือยังทำไมไม่ยอมทำงานทำอันนี้หรือยังแบบเราต้องให้เวลาเขาว่างเรายังอยากมีเวลาว่างเลยถูกไหมใช่นี่คือแบบ
อยู่แบบ ตอบไลน์ลูกค้าตลอดเวลาค่ะทุกคน
ใช่แต่ว่าจริงๆก็มีแอดมินนะคะแอดมินชื่ออะไรคะ
<laughs> ชื่ออะไรอ่ะ
แอดมินยูค่ะ <laughs> ก่อนหน้านี้เคยมีแอดมินแล้วเหมือนแบบแอดมินตอบไม่ค่อยถูกใจแล้วก็เลยจะต้องแบบปลอมเป็นแอดมินพลอยแอดมินน้ำแอดมินฝนแอดมินฝ้าย
บอมทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยวเขารู้เวลาตอบไง
อ๋อ
เฮ้ยเนี่ยเขารู้หมดแล้วเนี่ยแล้วจะบอกเขาทำไม
ตอนเริ่มเนี่ยคิดว่ายากไหม
ตอนเริ่มเหรอเอาตรงๆปะตอนแรกอะตอนที่บอกเพื่อนๆว่าจะทำลูกโป่งทุกคนแบบมองบนใส่อะ
เออนี่ก็ไม่คิดว่าแบบมึงจะขายลูกโป่งจริงๆหรออะไรอย่างงี้
เออ มันดูเป็นอาชีพที่ดูแบบกรองกองแกงนะ
เออแบบคนมันขายเยอะอะไรอย่างงี้ไง
แล้วมันเป็นอาชีพที่แบบเพื่อนจะคิดว่าขายได้แค่เทศกาลเนี่ยแบบเฮ้ยมันขายได้แค่วาเลนไทน์ปีใหม่หรือเปล่าถ้าเทศกาลอื่นทำยังไงใช่ไหม
คนไทยเทศกาลเยอะนะจริง
ใช่แต่ว่าอย่าลืมว่าคนไทยเกิดทุกวันก็คือ
ๆวันครบรอบอีกอ่ะ
วันครบรอบทุกวันแล้วก็ไอ้นี่ไงลูกคลอดอะ Welcome Baby ก็ทุกวันคนก็ป่วยทุกวันคนก็ตายทุกวันนะไม่ใช่ละเล่นละเล่นละเล่นคนอะ
เออ คนแบบในประเทศมันเยอะแล้วไหนจะวันเกิดพ่อวันเกิดแม่วันเกิดปู่พี่น้องปู่บ้าตายายวันเกิดศิลปินดาราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่แล้วก็หลังๆก็จะเป็นงานแฟนคลับด้วยอันนั้นน่ะเป็นแบบแม่จีนอะ
แม่จีนสั่ง
แม่จีนแบบรวยมากแบบสั่งมาทีแบบโอ้ยแฟนคลับแล้วเนี่ยอยากได้บ้างเลยค่ะ
เห็นอยู่อะไรวะแฟนคลับกลับปะ
มิวกับอะ
เออ
สั่งทีเกือบแสนอะสั่งลูกโป่งอะทุกคนได้มาก็มาดูแลตัวเองค่ะเพราะไม่ค่อยได้นอนค่ะทำงานหนักมากคนแบบมันไม่มีแบบคำว่าแบบอยากสบายก็ไม่ต้องทำงานนะไม่มีอยู่จริงอะอยากสบายก็ตายไปสิ
นอกจากจะถูกหวย
แต่ว่าบางทีแบบอย่างยูทำงานยูจะไม่ลงแบบโซเชียลไม่ได้มาลง story IG เข้าใจปะ
แต่ยูจะหายไปจากโซเชียลค่ะ
ว่าแบบ
คือตอนที่ยูทำงานนะคะ
ก็คือยูจะไม่ลง story อะไรเลยอย่างเงี้ย
ใช่ไม่ลงไม่อัพ ไม่ตอบเพื่อนด้วยนะคะ มีช่วงหนึ่งที่ยูแบบหายไปเลยไม่ได้คุยกับยูก็คือช่วงวาเลนไทน์นะคะทุกคน
หายไปเลย ใช
เพ่ราะว่ายูทำงานตั้งแต่ตอนไหนนะ
ตั้งแต่ตี 4ของอีกวันอะจนแบบ5 ทุ่มของอีกวันอะเก็ตปะ
ใช่ คือจะมีหลายคนอะมองว่าเราแบบว่าไปกินข้าวดีๆสะพายกระเป๋าแบรนด์เนม
ชอบเล่น ใช่
ซื้อของแบรนด์เน่มอะไรอย่างงี้
เออใช
เบื้องหลังเราทำงานนะคะทุกคน เราถึงมีได้
ใช
แบบว่าไม่ได้แบบว่าไปนั่งดูคนอื่นแล้วก็ทำไมเขามี
่
ทำไมเขามีแต่เราทำเพื่อให้เรามีแบบเขาเว้ย
อืม
เราต้องตั้งเป้าหมาย แล้วทำไมถึงแบบว่าอยากหาเงินเองอะ
เพราะว่ามันเกิดจากว่าคนเรามันจะชอบมีสิ่งที่เราอยากได้เว้ยแต่พ่อแม่ไม่โอเคเว้ยเช่นอะไรบ้างคะ
กระเป๋าแบรนด์เนม
การกิน
อืม
การกินอาหารหรือว่าการที่เราออกไปข้างนอก
ไปเที่ยวเอง
จะบอกว่าแค่เราออกไปข้างนอกเราก็ต้องใช้ตังค์แล้วนะเว้ยอย่างเช่นเฮ้ยแกพรุ่งนี้นัดกันต้องไปเจอเพื่อนใช่ไหมเจอเพื่อนเสร็จหารออกถูกไหมทุกอย่างมันเป็นแบบ
อืม อืม
offer หมดซึ่งพ่อแม่คนปกติส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ได้แบบปล่อยให้ลูกออกไปขนาดนั้นนะนึกออกปะพวกเราเลยก็ต้องทำงานหาเลี้ยงเองนะคะเพราะว่าอย่างเช่นถ้าเราทำงานปุ๊บมันจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่สามารถห้ามเราให้ไม่ซื้อนี้ได้แล้วไงเราทำงานเราก็มีตังค์ซื้อบางคนอาจจะชอบศิลปินเกาหลีซื้อบัตรคอนเสิร์ตเข้าใจปะได้แบบวัยรุ่นบางคนอ่ะก็เป็นอย่างนี้นะเพื่อนฉันนะเป็นแบบหาตังค์เป็นหมื่นเปย์ก็เซเว่นอย่างเงี้ย
อืม เออใช่
<laughs> แต่บางคนมันก็มีสิ่งสเปนอย่างพวก you อ่ะเอาหนึ่งพวก you ก็เหมือนแบบชอบแบรนด์เนมเพราะว่าแบบรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แบบสิ่งที่อะไรคะ
ค่านิยมแฟชั่น เวลาแบบไปทำงานอะไรอย่างงี้
คือมันเป็น first impression ที่คนอื่นมองมาก่อน่
อืม ใช
คือถ้าเราแบบไม่มีอะไรกองกองแกงบางที you อย่างเงี้ยออกไปคุยงานเงี้ยมันก็ดูแบบไม่น่าเชื่อถืออะเข้าใจปะมันเป็นหลายอย่างมันไม่ใช่แค่แบบใช้เงินฟุ่มเฟือยหรืออะไรมันก็เป็นสิ่งที่แบบคนเราอาจจะมองไม่เหมือนกัน
อืม เริ่มหาเงินตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เอาจริงๆเลยปะตั้งแต่ป.2 อะ
ขายอะไรวะ
ขายสติกเกอร์
อ๋อ เป็นแม่ค้าแต่เด็กเลยนะเนี่ย
ก็ปริ้นสติกเกอร์เองแบบก่อนหน้านี้แบบที่บ้านเคยทำแบบร้านถ่ายเอกสารนานแล้วเหมือนแบบก็จะมีอยู่เครื่องปริ้นสติกเกอร์ใช่ปะก็เอาไปแปะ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 แล้วก็ปริ้นตัดเองขายเพื่อนอันละ5 บาทปริ้นไปปริ้นมาโดนอาจารย์ด่าเธอจะไม่เรียนหนังสือเธอจะเป็นแม่ค้า อาจารย์ด่าไม่พอโทรไปหาแม่คุณแม่คะรู้ไหมคะว่าลูกคุณแม่เนี่ยแบบทำธุรกิจในโรงเรียนมันผิดกฎนะคะเรียกแม่มาโรงเรียนเลยเว้ย
เออ
หลังจากนั้นก็หยุด stop แล้วแม่ก็กลับมาพูดว่าทำไมเด็กหาเงินมันผิดตรงไหน <laughs> เข้าใจใช่ปะ
<laughs> ไม่เราหาเงินจริงจังอะ
จริงจังเหรอก็ช่วงม.4 ม.5ประมาณอายุ16 17เป็นดีเจไกน่าทอล์กทอก่อนนั่นคือจุดเริ่มต้นเลย ก็เคยเป็นเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ก็เคยเป็นแหม คนส่งมันยังไม่พูดอะไรเลยนะ
อยู่ช่วงหาตังค์เหมือนกัน
เป็นวัยรุ่นแบบทำงานแต่เด็กทั้งคู่นะคะจะผ่านกาลิดาทบทวนใช่
ใช่ แล้วตอนนั้นตอนเบลเป็นนี่ยังเป็น FC อยู่เลย FC พี่บีเบลค่ะ
เป็นพี่สมัยติ่งหูอะทุกคน
<laughs> อย่าไปพูดอย่าไปแปะอย่าไปหาอย่าให้พี่แกนหารูปมาแปะนะ โห
แล้วแบบทำธุรกิจแบบจริงจังนี่คือตอนไหน
จริงตอนม.6 ประมาณอายุประมาณ18เป็นช่วงกำลังจะเข้ามหาลัยตอนนั้นทำลิป U&Me ค่ะใช่แล้วก็พอทำปุ๊บช่วงนั้นเหนื่อยมากเลยนะเพราะแบบเข้ามหาลัยก็ต้องสอบแบรนด์ลิปก็จะทำเข้าใจปะมันก็ต้องแบบแบ่งเวลาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้ทำอยู่ปะ
อันนี้ก็ยังทำอยู่แล้วขายได้บ้างไม่ได้บ้าง <laughs> ยังขายอยู่ได้อยู่
อ้าวนึกว่าเลิกทำไปแล้วคือทุกคนอ่ะจะบอกว่าเวลาเราจะเจอสิ่งที่แบบว่ามันเข้ากับตัวเองคือเราต้องลองหลายๆอย่างคือแต่ละอย่างมันอาจจะไม่เข้ากับเราจริงๆเบลก็เคยขายมาหลายอย่างขายครีมขายเสื้อผ้าขายรองเท้าขายกระเป๋าขายทุกอย่างแบบขายทุกอย่างจนเจอที่แบบมันคลิกกับเราเว้ยว่าเราแบบลงกับตรงไหนแล้วเรา happy ที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม ขายรองเท้าขายทุกอย่างขาย ใช่ คือเหมือนตอนยูทำลิปอะยูฝากถึงหลายๆคนบางคนมองว่าเนี่ยฉันทำอันเนี้ยไม่คิดจะหาอะไรทำเพิ่มอันนี้ยูไม่แนะนำนะคนเราอะพยายามอย่ามีแค่ธุรกิจเดียว
เออใช่
ต้องมี2ธุรกิจอย่างตอนยูทำลิปไปสักพักยูก็ทำลูกโป่งเลยเพราะว่ายูคิดว่าเดี๋ยวอีกสักพักอะตลาดลิปจะเริ่มวายแล้วเพราะว่า1พอเราทำมาปุ๊บคนก็จะทำตามหมดเลยเข้าใจปะแล้วก็ขายในราคาที่แบบตัดราคาเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่อยากไปลดราคาตัวเองเพราะว่าคือมันเป็นคุณภาพมันก็สำคัญนะเนาะถูกไหมแต่พอมันเริ่มวายปุ๊บเราก็ย้ายมาลูกโป่งเพื่อจะแบบมาจริงจังให้มากขึ้นแล้วก็ตอนนี้จะมีอีกหนึ่งโปรเจกต์หนึ่งที่กำลังจะเปิดน่าจะช่วง
เมษาเมษาเมษา
ไหนวะ โอ๊ยทำไมรู้อะคะ
เฮ้ยทำไมรู้ว่าตายแล้ว
โอ๊ยตายแล้ว
ตายแล้ว
โอ๊ยยังไม่บอกนะคะบอกดีป่าวะ
โอ้ บอกไปเลยคนจะได้ไปฟอ <laughs> ให้เขาไปฟอก่อนให้เขาแบบลุ้นเอาอ่ะ
เอาเหรอคะ ก็ IG have to wear นะคะแค่ชื่อก็รู้แล้วนะคะว่าขายอะไรนะคะ
ชูแวร์ค่ะ รู้แล้ว เป็นธุรกิจใหม่ของเราสองคนนะคะก็ใครที่ชอบ
ใช่เป็น partner in crime ค่ะ
ใครที่ชอบแต่งตัวก็ไปสามารถไอ้นี่ได้จะบอกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่สานฝันเบลมากเพราะว่าเป็นฝัน
ใช่ สานฝันอยู่ด้วย <laughs>
คืออยากเป็นคนแบบว่าดีไซน์แล้วก็มีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองนะคะก็คือแบรนด์นี้เบลก็ดีไซน์เองแล้วก็เป็นแบรนด์ของเราสองคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบรนด์ที่สานฝันก็มาดูกันว่ามันจะคลิกกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องลองนะคะทุกคน
อืม อืม ใช่ก็ต้องรอดู ถ้าอยากให้คลิกไม่คลิกก็อุดหนุนนะคะเราจะได้คลิกกันมากขึ้น
ใช่ค่ะ <laughs> คือแต่ว่าหลายคนจะมาว่าหนูทำอันนี้แล้วไม่ดีอันนี้แล้วไม่ดีจริงๆอ่ะเราแบบห้ามหมดความพยายาม
<laughs> อืม ห้ามหมดไฟห้ามหมดไฟ
ใช่คือเอาจริงอ่ะจากที่เห็นคนที่เขาประสบความสำเร็จอ่ะคือเขาไม่ได้ทำอันนั้นแล้วเขาสำเร็จเลยนะ
ใช
เขาต้องล้มเขาต้องเจออะไรหลายๆอย่างเพื่อทำให้เขา
่ เอาเรียกอุปสรรคอืม
เรียนรู้แล้วเขาแบบทำให้ตัวเองแบบดีขึ้นแล้ววันหนึ่งเขาก็จะประสบความสำเร็จนะคะ
ยูจะบอกว่าคนที่ช่วงอายุน้อยๆเริ่มยิ่งเริ่มไวเท่าไหร่ยิ่งดีกับตัวเองนะ
เพราะว่าเราล้มเร็วกว่าเจ็บเร็วแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จเร็ว
เจ็บ เจ็บเร็วกว่า ใช่เร็วมาก
แต่ว่ามันก็จะมีล้มบ้างไม่เป็นไรนะคะอันนี้คือบอกไว้เลยว่าแบบว่ามันเป็นเรื่องปกติคือทุกคนต้องเคยล้มเว้ยไม่ล้มเขาก็จะไม่รู้ว่าเขาพลาดตรงไหนเขาเหยียบอะไรไปเขาถึงล้มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ปกติ ใช่ เขาเรียกว่ามันเป็นความผิดหวังอะความผิดหวังเหมือนเป็นภูมิต้านทานดีกว่า
ค่ะทุกคนก็คำถามมาช่วงเนี้ยมันก็เป็นช่วงที่แบบธุรกิจหลายธุรกิจที่เขาจะแบบว่า
โควิด
เริ่มท้อปิดตัวลงอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าแบบว่าโควิดเนี่ยมีผลกระทบกับลูกโป่งไหมร้านของยู
อืม มีค่ะก็มีบ้างนะมีตอนนี้ปกติคนจะชอบแบบจัดเทศกาลเออใช่ว่าจัดปาร์ตี้พอร้านพวกนี้ปิดปุ๊บลูกโป่งก็หยุดชะงักก็กลายเป็นว่าจะเป็นส่งของให้กันก็คือส่งลูกโป่งให้กันแต่ด้วยความที่ส่งของให้กันกับจัดปาร์ตี้มันแบบคนละขนาดเลยอะทำให้อาจจะยอดขายแบบตกลงนิดหน่อยอะไรเงี้ย
จัดปาร์ตี้ แต่ว่าไม่ได้กระทบมากใช่ไหม
ไม่ได้กระทบมากขนาดนั้นใช่ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็เห็นแบบว่าเริ่มมีแบบวัคซีนเข้ามาก็แบบธุรกิจ
เออใช่ ใช่ๆได้ยินข่าวนี้เหมือนกัน
เหมือนว่าแบบคิดว่าประเทศเราน่าจะแบบดีขึ้นอะไรอย่างงี้ทุกอย่างก็อาจจะแบบเปิดเป็นปกตินะคะ
อืม อืม
คือตอนนี้เราจะแบบต้องมีสาระขึ้นไปอีก
ช่วงสาระน่ารู้
ไม่เอาต้องเป็นบีเบลสาระ
อ๋อช่วง Bebell มีสาระเหรอ
บีเบลสาระโอเคเอาเป็นว่าบีเบลสาระแล้วกันนะคะทุกคนเมื่อคืนนอนคิดช่วงมานะ
<laughs> จริงเหรอ
ช่วงบีเบลสาระนะคะทุกคน
สาระโอเค
ก็คือจากข่าวโลกเราก็มีตัวโรคที่แปลกใหม่ก็คือโควิด -19 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้ประเทศไทยก็ได้รับวัคซีนแล้วนะคะก็คือประเทศจีนนะคะเขาก็ช่วยเรื่องวัคซีนโควิด -19 นะคะให้กับประเทศไทยนะคะทั้งด้านเวชภัณฑ์นะคะแล้วก็ด้านเทคนิคค่ะจีนนะคะประกาศหลังจากพัฒนาวัคซีนสำเร็จเขาอ่ะจะให้กลุ่มประเทศลุ่มแม่น้ำโขงรู้ไหมว่ามีประเทศอะไรบ้าง
ไทยพม่าลาวเวียดนามกัมพูชาเอาใหม่
อ้าวอ่านทำไม อ่าน
<laughs> ไทยพม่าลาวเวียดนามกัมพูชาเย
ใช่ค่ะซึ่ง5ประเทศนี้นะคะก็คือจีนนะเขาแสดงความจริงใจกับ5ประเทศนี้ว่าแบบเป็นประเทศที่ต้องให้ความสำคัญ
้ แบบเหมือนบ้านพี่เมืองน้องใช่ปะ
ใช่เป็นเหมือนบ้านพี่เมืองน้องนะคะแล้วจีนนะคะเขาก็บอกว่าการให้วัคซีนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะเขาอ่ะจะเลือกประเทศที่ให้ก่อนก็คือประเทศที่ใกล้ชิดกับเขาก็คือ5ประเทศที่ได้กล่าวไปนะคะ
อืม
สิ่งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องแค่ปัจจุบันเท่านั้นนะคะแต่ว่าเกี่ยวข้องกับการที่แบบว่าจีนจะเข้าร่วมกับประเทศนั้นๆด้วยนะคะแล้วก็วัคซีนนะคะมีความสำคัญมากสำหรับทุกประเทศเลยนะคะตอนนี้จีนก็ยังรับความช่วยเหลือประเทศอื่นด้วยนะคะถ้าหากประเทศอื่นๆต้องการค่ะเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะก็ที่ประเทศไทยได้แบบรับวัคซีนมานะคะก็คือรองนายกรัฐมนตรีนะคะและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของไทยก็ได้รับวัคซีนไซโนแวคนะคะวันที่
เออ
1 มีนาคมนะคะก็รองนายกเนี่ยก็ได้เปิดเผยว่าเขาอ่ะไม่มีผลข้างเคียงหรือมีไข้หลังจากที่ได้รับวัคซีน 24ชั่วโมงนะคะก็อันนี้ก็คือเป็นข่าวที่เบลไปหาความรู้มานะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นความรู้คิดว่าประเทศไท
อืม อ่านมา โอ้โห มีความรู้ด้วยอ่ะ
ยเราน่าจะดีขึ้นเร็วๆนี้นะคะทุกคน
ใช่ค่ะยูก็คิดว่าทุกๆอาชีพว่าน่าจะกลับมาดีหมดเลยนะคะ
ใช่หวังว่าแบบว่าเราจะแบบดีขึ้นไปกว่านี้
ใช่ค่ะ
ก็ไหนๆเราก็พูดมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะเราอยากจะเห็นหน้าตาร้านขายหรือว่าการผลิตลูกโป่งของยูเดี๋ยวเราไปดูร้านลูกโป่ง
มีออเดอร์พอดีด้วยเดี๋ยวจะไปทำเองเลยบอกลูกน้องว่าอย่าเพิ่งทำเดี๋ยวพี่เป่าเอง
จริงๆไม่เคยยังไม่เคย ตอนนี้เราอยู่ที่ทำงานของ NnongU แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้จะให้บีเบลลองทำลูกโป่งนะคะ อ่ะ ลอง
เราทำยังไงให้มันลมมันออกอะ
กด กด กดแล้วผลักดันขึ้น
กดยังไงอะ
กดนะดันไปข้างหน้า
อันนี้เหรอ
เออ ดันไปข้างหน้า
อ๋อด้านอันนี้
เออ เออ <laughs> อย่างนั้นอ่ะ เออ สองข้าง เออ มัดลูกโป่งเป็นเปล่าทำไมมัดเป็นน่ะ
อ้าวมันเป็นดิ
เอ้ยเก่งอ่ะ
ลูกโป่งไง แล้วยังไงอะ
นั่นแหละ แล้วก็ริบบิ้นสอดเข้าไปเออ
อันนี้เข้าไปอะ ไม่สวยเลยอะ
ได้ นี่ไง นี่ไง ได้ เห็นไหม นี่เสร็จแล้ว
แค่เนี้ย
แค่เนี้ย
นี่ลูกโป่งอะไรฉันทำเองอะ
อยากลองอีกสักอันไหม
ไม่เอา
เอาไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาทุกคนก็วันนี้เป็นไงบ้างคะเหมือนแบบเป็นการสัมภาษณ์ที่ดูเหมือนเพื่อนกันมากเลยใช่ค่ะเราเป็นเพื่อนกันค่ะ
เหมือนมานั่งคุยกันมากกว่า ไม่เหมือนสัมภาษณ์เลยค่ะ
ใช่ ใช่ถ้าเป็นคนอื่นมันก็อาจจะดูสัมภาษณ์กว่านี้แต่นี้แบบว่าเป็นเพื่อนเราไง
มันก็รู้จักกันอยู่แล้วอะ
ใช่มันก็รู้จักกันอยู่แล้วมันก็เลยอาจจะแบบชิวๆนะคะทุกคน
<laughs> ค่ะ
ก็ฝากถึงคนที่แบบอยากจะทำไหนให้กำลังใจ
ก
ขอ็ 3คำ
ไม่เลือกงานไม่ยากจนค่ะ <laughs>
แค่นี้
ก็อยากให้ทุกคนแบบตั้งใจทำใครที่กำลังทำอะไรอยู่แล้วก็เหมือนเจออุปสรรคที่แบบท้อมากยูก็อย่าท้อนะคะ สู้ต่อไปค่ะยูว่าแรกๆมันอาจจะยากนะคะก้าวแรกอ่ะมันยากแต่ก้าวต่อไปอ่ะก้าว 2 18ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะสาระนะคะจ
<laughs>
ริงๆมันก็มีสาระไม่มีสาระบ้างนะคะแบบว่ามันจะได้แบบไม่ดู
ตามสไตล์พวกเรานะคะ
ไม่เครียดเกินไปนะคะก็แปลว่าถ้าอยากให้เบลแบบทำแบบแนวนี้อีกก็คอมเมนต์กดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะคะก็จะมาทำอีกเดี๋ยวก็จะหาก่อนว่าจะไปสัมภาษณ์ใครต่อดีอะ
ค่ะ
<laughs> ว่าแบบมีเพื่อนคนไหนที่แบบทำงานแบบเราบ้างนะคะก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกด
กดกระดิ่ง
แจ้งเตือนด้วยนะคะ
กิ้งกิ้งกิ้งนะคะบ๊ายบาย